วันหยุดยาวแบบนี้มาหาเมนูแซ่บๆไว้กินกันดีกว่าค่ะแคทชวนทำเมนูกุ้งแช่สองใจแช่น้ำปลาแบบง่ายๆแต่อร่อยทำสูตรแคทรับรองว่าไม่มีคาวชอบทานเตรียมกด
วันนี้ กุ้ง ใคร
save แล้วมาทำไปพร้อมกันนะคะจะใช้เป็นกุ้งขาวสดปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยจะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะก็จะใช้เป็นแป้งมันเบกกิ้งโซดาน้ำเย็นจัดหรือว่าน้ำแข็งเคล้าให้เข้ากันแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ
เรา แคท แล้ว ค
สามสิบ นาทีระหว่างที่รอครบเวลาไปเจียวหอมเตรียมไว้เสร็จแล้วก็นำกุ้งมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดล้างหลายๆน้ำจนกว่าน้ำจะใสเลยนะรับรองว่าจะได้กุ้งที่ตัวใสเนื้อเด้งแล้วก็ไม่คาวเลยค่ะส่วนน้ำปลาที่ใช้แช่วันนี้จะมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาผงชูรสน้ำมันงาตัวน้ำมันงาถ้าใครไม่ชอบทานไม่ต้องใส่ได้นะคะ
ที พอ ล้าง รับ ค่ะ ตัว
สูตรนี้แค่จะแช่กุ้งไว้แค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะส่วนตัวน้ำจิ้มถ้าเกิดว่าใครยังทำน้ำจิ้มไม่เก่งให้ใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวในปริมาณที่เท่ากันแล้วค่อยๆเพิ่มหวานเอานะคะวันนี้ขอเป็นเมนูสองใจนะคะ
ค่ะ วัน
แบ่งกุ้งที่เราแช่ไว้เนี่ยนำไปลวกเล็กน้อยด้วยกุ้งแช่น้ำปลาเสิร์ฟคู่กับหอมเจียวกรอบๆน้ำจิ้มรสแซ่บและผักสดเมนูแซ่บแบบง่ายๆที่เหมาะกับวันหยุดแบบนี้ที่สุดแล้วค่ะกับข้าวหรือกับแกล้มดีคะมาทานด้วยกันนะ
เมนู เป็น เป็น